ก็ขอกราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปของทางช่องเอกบูรพานะครับ ในวันนี้นะครับผมก็ได้มีเหรียญวัตถุมงคลนะครับ มา ให้พี่ได้รับชมกันอีกเช่นเคยนะครับ โดยเหรียญวัตถุมงคลในวันนี้นะครับ ก็เป็นเหรียญ จำปีใหญ่ท้าวเวสสุวรรณนะครับ นะครับ รุ่นเจริญทรัพย์ ออกโดยวัดจุฬามณีนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ และเหรียญที่ผมนำมาให้พี่ๆได้รับชมในวันนี้นะครับ ก็เป็นเหรียญชุดกรรมการนะครับ โดยชุดกรรมการใน เหรียญรุ่นนี้นะครับ ก็มีทั้งหมด สาม เหรียญนะครับ เป็นเนื้อมหาชนวนนะครับ ลงยา ลาย เสือแดงนะครับ แล้วก็เป็นลงยาลายเสือขาว แล้วก็จะมีลงยาลายเสือส้มนะครับ ซึ่ง ลงยาเสือแดงกับเสือส้มนั้นนะครับ ผมก็ ไม่ได้มีอยู่แล้วนะครับ ผม มีอยู่แค่เสือขาว เหรียญนี้เหรียญเดียวเท่านั้นนะครับ เหรียญนี้นะครับก็จะตอกกรรมการไว้ด้านหลังนะครับ โดยพระเครื่องรุ่นนี้นะครับ ก็ต้องถือได้ว่าเป็นพระเครื่องที่ ออกทางวัด จุฬามณีโดยตรงนะครับ ซึ่งพระอาจารย์อิฐนะครับ ท่านก็ได้ มอบหมายนะครับ ให้จัดสร้าง วัตถุมงคลในรุ่นนี้นะครับ เพื่อหารายได้นะครับ สมทบทุนสร้างกุฏิสงฆ์นะครับ ของวัดจุฬามณีนะครับ ก็ได้ ทำการ จัดสร้างเหรียญรุ่นนี้ขึ้นมานะครับ ให้ ลูกศิษย์และก็ประชาชนทั่วไปนะครับ ที่เคารพ และศรัทธาในองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ได้บูชาเหรียญ รุ่นนี้นะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ เหรียญนี้นะครับ ก็ได้ทำพิธีพุทธาเทวาภิเษกนะครับ ในวันปลายปีนะครับ ของ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ในวันที่ ยี่สิบ เดือน สิบสอง นะครับ ก็คือเดือนธันวานะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ซึ่งเหรียญรุ่นนี้นะครับ ก็ จะมีพุทธคุณเด่นนะครับ ทางด้าน เมตตานะครับ แล้วก็แคล้วคลาดแก้ปีชงนะครับ นี่นะครับ แล้วก็เรียกทรัพย์ต่างๆนะครับ ก็เลยเป็นเรียกเจริญรุ่นเจริญทรัพย์แบบนี้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับความศรัทธาของ พี่ๆทุกท่านนะครับ ว่าจะศรัทธามากน้อยเพียงไหนนะครับ แล้วก็เชื่อมั่นในวัตถุมงคล มากน้อยเพียงไหนนะครับ ที่จะส่งผลนะครับ ให้ มีความเจริญก้าวหน้าหรือโชคลาภแก่พี่ๆทุกท่านนะครับ ก็ต้องขึ้นอยู่กับ วิจารณญาณส่วนบุคคลนะครับ พร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาชมเหรียญเลยนะครับ โดยด้านหน้าเหรียญนะครับ ก็จะเป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ แล้วก็ จะเป็นการลงยาลายเสือขาวแบบนี้นะครับ นี่นะครับ หน้าองค์ ท้าวเวสสุวรรณนะครับมีความคมชัดนะครับเห็นไหมครับ นี่นะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับผมเจอเหรียญทำเก๊ออกมาแล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่ เหมือนนะครับถ้าพี่ๆท่านใดเคยเห็นเหรียญแท้มานะครับ รับรองว่าไม่ผ่านสายตาของพี่ๆแน่นอนนะครับ เหรียญเก๊ทำออกมายังไม่คมชัดนะครับ นี่นะครับ ตัวขอบของเหรียญนะครับ อันนี้ก็เลี่ยมไว้แล้วนะครับอาจจะ ดูลำบากหน่อยนะครับ นะครับแต่ก็ จะพยายาม ส่องให้พี่ๆได้เห็นรายละเอียดของตัวเหรียญนะครับ ครับ แล้วก็พลิกมาด้านหลังเหรียญนะครับ ก็จะเป็นกระบองนะครับแล้วก็ศาสตราวุธต่างๆนะครับ นี่นะครับ โดยหลังเหรียญด้านบนนะครับก็จะเป็นอักษรจีนนะครับนี่นะครับ มีการต่อโค้ดนะครับนี่ครับต่อกรรมการนะครับแล้วก็จะมี รันหมายเลขนะครับกำกับ ทุกเหรียญนะครับ ในเหรียญแท้นะครับ นี่ครับด้านบนก็จะเป็นอักษรภาษาจีนนะครับที่ หูเหรียญด้านหลังนะครับแบบนี้นะครับ แล้วก็ข้างบนนะครับเขียนว่า ลาภผล คูณทวี ทรัพย์กลับมานะครับนะครับ ลาภผลพูนทวีทรัพย์กลับมานะครับแล้วก็เป็นอักษรภาษาจีนนะครับ อันนี้ก็เป็นอักขระยันต์นะครับ เป็นกงจักรนะครับ ครับเป็น อาวุธนะครับ แล้วก็เป็นกระบองครับ ตรงกลางแบบนี้นะครับ การ ยิงโค้ดไว้นะครับ เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญ ที่ สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับ ครับ ด้านล่างตรงนี้นะครับก็เขียนว่าวัดจุฬามณีนะครับ จังหวัดสมุทรสงครามนะครับแล้วก็ เขียนว่าเจริญทรัพย์นะครับ พุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบสาม นะครับแบบนี้นะครับ นะครับตัวเหรียญก็มีความ มันแวววาวนะครับเพราะว่าเหรียญนี้เป็นเนื้อชนวนแล้วก็นำไปชุบ เงินนะครับ นะครับก็เลยทำให้ อาจจะมีสะท้อนแสงนะครับและอีกอย่างนึงนะครับเหรียญนี้ผมก็เลี่ยมกันน้ำเอาไว้นะครับ ก็อาจจะทำให้พี่ๆนะครับ มองได้ไม่ชัดเจนเท่าไหร่นักนะครับก็ต้องขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับ นี่นะครับ ถือว่าเป็นเหรียญท้าวเวสสุวรรณที่ผมนำมาให้พี่ๆได้รับชมกันอีกหนึ่งรุ่นนะครับ เป็นเหรียญที่ สวยงามนะครับ แล้วก็ราคาเล่นหาในเหรียญรุ่นนี้นะครับ ก็มี ราคาขยับขึ้นมาสูง มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ โดยเหรียญนี้นะครับ ผมได้เช่ามาตอนพระออกใหม่ๆนะครับ ในราคาหลักร้อยกลางๆนะครับ ก็คือประมาณ เจ็ดแปดร้อย นะครับ ในเหรียญรุ่นนี้นะครับ แต่ในตอนนี้นะครับ ก็มีการเล่นหากัน ในราคาที่สูงขึ้นนะครับ โดยเหรียญหนึ่ง ก็ตกประมาณเกือบ สองพัน บาทแล้วนะครับ ในเหรียญรุ่นนี้นะครับ ก็เป็นเหรียญที่อยู่ในราคาหลักพัน ขึ้นไปแล้วนะครับ ในเหรียญรุ่นนี้นะครับ เนื่องจาก เป็นเหรียญที่ออกโดยทางวัดจุฬามณีนะครับ แล้วก็มีความสวยงามนะครับ แก้ปีชงนะครับ ก็เลย มีประสบการณ์นะครับ จากผู้ที่ ได้นำไปบูชานะครับ ก็มีการ บอกกล่าวกันนะครับ ก็เลยทำให้เหรียญนี้ได้รับความนิยมนะครับ ทำให้มีราคาการเช่าหาที่ขยับแพงขึ้นมานะครับ ถ้าพี่ๆชื่นชอบนะครับ ก็ ลองสามารถ หาเช่าบูชา ในกลุ่มของวัดจุฬามณีดูได้นะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ นะครับก็ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ วัตถุมงคล ทุกอย่างนะครับล้วนแล้วแต่มีคุณค่า ในตัวเองนะครับ ส่วนราคาการเช่าหานะครับ ก็ขึ้นอยู่กับความศรัทธา แล้วก็ความนิยมนะครับ แล้วก็งบประมาณของพี่ๆที่จะเช่าบูชานะครับ ไม่มีราคา ตายตัวในการเช่าหาวัตถุมงคลนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของ ผู้ปล่อยเช่าแล้วก็ผู้เช่านะครับ ว่ายอมรับหรือตกลงราคากันได้ขนาดไหนนะครับ อันนั้นก็คือราคาของพระเครื่องนะครับ นี่นะครับก็ถือว่าเป็นพระดีแล้วก็มีพิธีการจัดสร้างชัดเจนอีกหนึ่งรุ่นแล้วกันนะครับ ถ้าพี่ๆนะครับชื่นชอบนะครับ ก็ ฝากกดติดตามช่องเอกบูรพา ไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการนำพระเครื่องนะครับ รุ่นอื่นๆนะครับ มาทำเป็นคลิปวิดีโอนะครับ ให้พี่ๆได้รับชมกันในโอกาสต่อไปนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ